สวัสดีค่ะ พบกับดาวเสนาไล Channel นะคะ วันนี้เรา
มากินกินกิน
มากินแจ่วฮ้อนนะคะ สูตรลาวค่ะ
ผมเห็นแม่ดาวถ่ายคลิปอันนั้นลงในวิดีโอ
อืม
ใช่ นี่นะคะ
ปิดเสียงมันไม่ได้ถ่ายอันนี้อยู่ปิดปิดเสียง
เราจะมากินก็จะมี ผัก
ผักค่ะ ผักภาษาอังกฤษว่า fruit นะคะ หรือว่า vegetable ก็ได้ค่ะ
มีแตงกวา มีผักหอมลาบ มีพริก มีผักชี หอมป้อมนั่นก็คือหอมป้อมนะคะ อันนี้เนื้อ วัวนะคะ ติดมันนิดๆจะอร่อยค่ะ
แล้วก็
อันนี้น้ำก็จะมีใส่เพี้ย ใส่พริก ใส่ตะไคร้
หัวหอม
หัวหอมกระเทียมนะคะ แล้วก็ปรุงตามตามใจชอบตามใจฉันนะคะ
จำใส่ไข่ก็ได้นะคะ
เขาเขาต้องตำให้เขาเบิ่ง
ก็ สูตรนี้ก็คือใส่
ต้องเฮ็ดตำให้เขาเบิ่ง
ไปอะไรวะ
เออ
ผักขะแยงนะคะ
เออ
มันจะได้หอม ผักขะแยง อันนี้ก็คือ
พี่มุกเนอะค่ะอะไรวะ
สลัด สลัดกรอบ อันนี้ต้นหอมนะคะ นี่ค่ะ
นั่งคะแจงข้างหลัง
นี่ไงลูกแตงนะลูกนี่ไงแตงแตง
พริกสดใส่กะปิกินกับกะปิอร่อยค่ะ อันนี้แจ่วเพี้ยนะคะ เผื่อเราอยากกินกับ แล้วแต่ชอบนะคะ
ไม่ต้องหันมานะคะ
ไม่ใช่
กำลังกินอยู่นะคะ เขาจูใจ
<laughs> ลุยเลยค่ะลุยเลยค่ะ
นั่ง
ตอบไม่ลงเลย
นี่ค่ะ
เอาอีกไหม
ดาวจะพันให้ดูนะคะ หน้าบ้านเป็นไง
ขอ ขอโทษที่ถามคำนี้นะคะ เออขอโทษอันนั้นไม่ใช่นะคะ เมื่อกี้เมื่อกี้เสียงข้างบ้านค่ะ
อืม
เลยเยอะเลยค่ะ
ไม่ใช่
เอาขนมจีนมาดิ เออ ลืมไปว่าเรามีขนมจีนด้วยนะคะ นี่ค่ะ เส้นเล็กๆนะคะ อร่อย
เล็กๆ
อ่ะ
ก้าว
อะไร
นี่ออกให้กันนี่นะลูก ว่าเบื้องไหน
เดี๋ยวเขาแบล็กเมย์นะ
อืมแล้วเขาจะว่าอย่างเขาหรือ
อ่ะ โอ้ย
ตักได้ไหมผู้ชายมาเอาจานมาไม่นางตักให้มา
น่าจะส่งบ่ได้ ดูนะคะ ใครที่สนใจ
เอาติดมันไหม
สูตรนี้นะ
อ่าค่ะ
เอาจานมา
ติดต่อได้เลยค่ะ ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ
อันไหนที่พูดไม่ดีก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์เลยนะคะ
ไม่ใช่ใต้คอมเมนต์พูดไม่ดีก็ผิด
อ่ะ
พิมพ์มาตอนนี้เลยค่ะ
ผิดพลาดขออภัยนะคะ
เอามาลูก
จะเอาลูก
นี่ค่ะ
อืม
พริกกะปิ นี่ค่ะ
เราไป เฮ้ย
เราก็จะใส่น้ำจิ้ม
เดี๋ยว เดี๋ยวย่า เดี๋ยวย่าตักน้ำจิ้มให้
เอาลุยเลยค่ะ นี่คือคำแรกของเรา
แม่เอาเอา
เอาลูกเอา นี่นะพุดาลูก
เอาก็ขอคืออยากพันเหมือนแม่
เอาเลย
เอาสลัดพันเหมือนแม่
อืม
ให้แม่ทำให้ไหม
แล้วก็จะทำเอง
เราทำเอง ใส่ข้าวปุ้นด้วยเอาผักไหม
ทำไมมันใหญ่จัง
แบ่งออกสิลูก
มันก็ใหญ่อยู่แล้ว
ใช้คำน้อยๆตัวลูก
เอาเอาขึ้น
อร่อยค่ะ กินน้ำแดงกับแซ่บจ้ะ
จังไหนกันแซ่บย่ำนั่นตอนเด้อ
บรรยากาศให้ค่ะ อากาศฝุ่นครึ้มๆค่ะมันเนี่ย
แม่ อิ่ม
กินแค่นี้ก็อิ่มแล้วลูกกินกินชิ้นนั้นให้
เนี่ย
มึงไปกินอะไรมันอ้วนอ้วน
มันหมดก่อน
ให้มันอิ่มเลย
ถ้ากินเยอะก็จะอ้วก
โอเคเอางั้นกินน้ำแล้วก็
กินแล้วนะ
กินยา
อย่าเพิ่งกิน
ยาต้องสามสิบนาทีก่อนค่อยไปกินยาได้ เออ ไม่จ๋าบอก
เธอต้องเอากล้อง
อ๋อเหรอมึงนะ
เนี่ยค่ะ
ตั้งไว้ข้าง
เอาเหรอ
ลูกกูน่ะเพชรลูก ก่อนลูกกูเพชร
มาเอาเหนือมั้ง เหนือลงเนี่ย
เนี่ยลูกลูกกูเพชร
ออกแกงมั้ง
กินลูก โอ้ยลูกกูอีสานมาเพชรหลายไปนี่ อดเอาลูก
ค่อยกิน อร่อยค่ะ พันอย่างนี้เลยค่ะ ตามใจฉันไปเลยค่ะ ผักขะแยง ใส่หม้อไปเลยค่ะ มันจะได้หอม ใครที่ อยากกินคิด อร่อยค่ะ
เดี๋ยว เย็นเท่ากับพรเสียงเนาะ
ได้อยู่ คำใหญ่ๆเลยค่ะ
กินได้อยู่ลูก
ม้วนเลยค่ะ ม้วนม้วนโอ้ลืมใส่น้ำจิ้ม
ผู้ใดกิน มียาอยู่ในนี่น้ำบานนี่
พุทธา ก็หิวอีกวะหัน
อืม ไม้กันแต่แต่แต่
เอาอีสานแม่งเด้อ
ม้วนไปเลยค่ะ
พอแล้วพอแล้ว
เฮ็ดดีๆเอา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 
เฮ็ดให้หน้ามันออก อย่ามากินหน้ามัน ไม้กันแต่แต่
คนชอบกินเผ็ดนะคะ
คำนี้คือจวดเลยบ่
ไม่ต้องไม่ต้องพันก็ได้ กินกลับเอา
กล้าห้าวมาลองมึงเหียงลูก
เมื่อนี่เจอซิวน้ำ
อยู่ใส่
อยู่อยู่ร้านพี่มัน ไม่ได้ผู้หญิงสี่คน
นั่นพี่อยู่ใส่
นะ ก็อยู่ตรงซอยจิ้มจุ่มเด ร้านซ่อมรถพี่มัน
อ๋อ
ยินมักซิวมันใส่สีเขียว
ตรงนี้ย่อตัวกินนะคะ กล้องมันก็ สูงนะ
เอาเอาลูกเอาไปทิ้งถ้าไม่กินก็เอาไปให้หมามันกินลูก
อืมผู้ชาย
ได้ได้แค่
กินแล้วบอกอันเน่นชุ่ม
แต่
เก็บ
นั้นมันกินแล้ว ชุ่มที่กินแล้วค่ะนะ
ไม่อยู่นะ
มันจะทิ้งออกไปอย่างนั้นคุณทา เปิดประตูออกไปแล้วเก็บขยะเข้ามาลูก อย่าทำอย่างนั้น
ระวังระวัง ผักสดสดจ้ะ หน้านี่ผัก สด
เพราะอะไรอย่ามาอย่ามา
สดก็หน้าคนจ้ะ
หน้าคนไม่เคยสดค่ะ <laughs> สดไม่รอดค่ะ
ได้หลอนตัวเองนะ ล้างมือก่อน ร้อนๆจ้าไม่ใช่ยั่วๆ
ว่าแจ่วฮ้อนด้วยจัง
แจ่วฮ้อนยั่วๆแจ่วฮ้อนร้อนๆ
สุโก้เข้าไปโก้แบบ
ปากพอง ฟินจ้ะฟิน เอาอหย่างมาแลกกระเบาเด้อจ้ะ ยกเว้นทองคำกับเงิน เอาจ้า ติดมันล้วนๆจ้า พันก็ได้จ้ะบ่พันก็ได้จ้ะกินกับเอาก็ได้จ้ะ บ่แม่นขนมจีนนะจ้ะแต่แต่ขี้คร้านพันก็เลยโรยจังซี่จ้ะ กินกับเอา
น่าเอ้ย มะขามมันขึ้นล่าแล้วค่ะ
เอาเมื่อฝากมาให้แม่หน่อยนะ เห็นว่า
พูดนะ โอ้ โอ้ยบ่ได้ไปเมื่อไปให้เราดอกซื้อเอาใหม่ซะสู มันขึ้นล่าคัก เบิด
มันมันจะอยู่ได้ไม่นาน
อืม เสียดาย
เกี่ยงตามกล้องแล้วจ้ะ อืม ปรับกล้องนิดนึงนะจ๊ะ แม่ค้าก็จะหดลงเอิม อากาศดีดีมันมาเนี่ย ครึ้มฝนครึ้มหนาว
อากาศหนาวน้อย เมื่ออื่นตื่นสวยๆเลย
กินบักเผ็ดว่าแบบ มันเป็นบักทั่วเนาะ เอาเข้าเลย
ว่า
ไปแล้วบอกแม่
เออ
ยังเราสองคนสู้ตาย สู้ตาย นาง
นะ
<laughs>
มันก็บอกกูกับแม่พวกกันนะ
กินกันหน้าหกคนเนี่ยเดี๋ยวเราสองคนสู้ตาย
มาพันแข่งกันมาด้วย
อืม ดูที่ใครจะทนทาน
สองคน
หม้อเดือดตุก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 
เทลงหมดเลยป่ะ
เทหมดเลย เผื่ออันนี้
ร้านนี้กูไปกินเมื่อวานนี่บ่เวิร์กปานใด
อืม
อืม ไว้ค้างไปไปใจดับเบิลไป เจ้าห้องบ่แซ่บผักคอของเขาเถอะ
อืม
ขอบคุณ
เสียงคนข้างบ้าน เหมือนผู้ชายว่าอันเลยเลยไม่ใช่เราคนข้างบ้าน นี่อย่างก็จี้คนข้างบ้าน
ไปซะ
นั้นจบ คลิปนี้ก็จบกันแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นแจ่วฮ้อนสูตรลาวนะคะ ค่ะ ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ